กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโอ้ผมนาย Shorty Bluejova นะครับวันนี้ครับมาเล่นเกม World of Legends กันครับผมซึ่งเกมนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับเวอร์ชันอังกฤษแต่ตอนนี้เขาทำภาษาไทยเฉยเลยไม่คิดว่าเกมประเภทนี้จะทำภาษาไทยด้วยนะคือสรุปสั้นๆเป็นแนว MMO ที่ค่อนข้างแปลกแหวกแนวนะครับแหวกแนวยังไงคืออย่างนี้ครับพอเราสร้างตัวละครเข้ามาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเราเล่นเราก็แบบอย่างเงี้ยแตะใช่ไหม เวลาเราแบบว่าเจอของอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะสำรวจได้เห็นไหมมันก็จะมีหลายอย่างครับ มีแอปเปิลอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เดินเดินเดินไปเงี้ย บางทีก็เจอแบบ NPC หรือเจอคนอะไรเงี้ยครับ ก็เดินไปเดินมากันในแผนที่ ศัตรูก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็อยู่อย่างนี้เลย เราก็จะสู้ก็แค่แตะแล้วก็กดรูปดาบ มันจะเข้าไปต่อสู้ ซึ่งการต่อสู้ของเกมนี้จะเป็นการตัดฉากเข้าไปสู้นะครับ ไม่ได้เป็นแนวแอคชั่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก่อนเราจะสู้เราจะต้องเลือกครับว่าเราจะเอาทหารคนไหนลงไปช่วยเรา เราเป็นฮีโร่ใช่ไหมเราสามารถเลือกทหารได้ แล้วก็เลือกเวทมนต์ได้เห็นไหมครับ ว่าเราจะเอาอะไรเข้าไปบ้าง หรือจะกดเติม auto เลยก็ได้ง่ายดีนะครับ โอเค พร้อมรบแล้วนะครับ มาครับผมสำหรับการเล่นก็มันจะ auto เลยนะครับ เรามีหน้าที่แค่คอยใช้ skill นะครับ เราก็ลากปล่อยแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับผมลากทอร์นาโดใส่ดูศัตรูเข้าหากันเลยนะฮะ แล้วทหารของเรานะครับ ถ้าเกิดตายแล้วก็คือตายไปเลยนะ เราจะเป็นจะต้องที่แบบซื้อหรือว่าจ้างทหารมาเพิ่มอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งทหารเราก็จะมีหลากหลายชนิดขึ้นอยู่กับเลเวลขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องที่เราเล่นไปถึงนั่นเองอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคนะประมาณนี้ประมาณนี้พอชนะแล้วก็กดรับรางวัลด้วยนะครับมันก็จะสุ่มมาได้ตังค์ได้นู่นได้นั่นได้นี่มาอะไรอย่างนี้นะครับและทีนี้วิธีการเล่นเล่นยังไงนะครับ ดูด้านซ้ายบนเนี่ยมันจะมีบอกเป็น guideline ครับว่าเราเนี่ยให้ไปทำอะไรบ้างที่ไหนบ้าง ซึ่งตอนนี้ผมมาถึงบทที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับบอกว่าให้เดินทางไปเนินสุสานครับผมเราก็สามารถกดที่รูปเท้าเพื่อที่จะเดินไปยัง quest โดยอัตโนมัติได้ เห็นไหม นะระหว่างเดินเนี่ยเราก็ดูสอดส่องดูครับ เจอบางทีอาจจะเจอ monster แบบเก่งๆ เราอยากจะเข้าไปสู้เจอบอสเจออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองสู้ๆดูกันละกันครับ เดี๋ยวผมขอเดินไป quest ก่อน โอเคครับ เดินมานะฮะมาแล้วนะครับแล้วไงต่อดูด้านขวาบนครับ มีการอัปเดตครับ โอเค ผมผ่านแล้วครับ ได้รับรางวัลนี่แค่เดินมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเจอมะเขือม่วงเก็บก่อน <laughs> ใครไม่รู้ ปลูกไว้แล้วขโมยหมดครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะเก็บได้อีกครั้งหนึ่งก็คือต้องรอนะ2 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะครับเนี่ยต้นไม้ก็ได้เห็นไหมครับ เก็บกล้วยได้ นี่เราเห็นคนอื่นสู้อยู่ด้วยเห็นไหมครับนี่คือจะเป็นแนว MMO อย่างที่บอกนะครับ ก็คือเราจะเจอคนอื่นด้วยครับ แล้วก็แตะที่คนอื่นได้เลย เราจะเพิ่มเพื่อนหรือว่าจะท้า PVP ก็ทำได้เลยเดี๋ยวนั้นนะแล้วก็กด add เพื่อนดูกันละกันเห็นไหมครับ เพิ่มเพื่อนไป ประมาณนี้ประมาณนี้ อยากจะเล่นกับเพื่อนก็แค่ ไปอยู่ที่เดียวกันอะไรที่เดียวกันแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เจอกันก็ add เพื่อนได้เลยเห็นไหมครับ โอเคทีนี้ถ้าเกิดเราจะลุย quest ต่อไปนะครับเล่นไปหลังๆมันจะมีล็อกกุญแจไว้นะครับแล้วก็ต้องใช้กุญแจในการปลดล็อกเห็นไหม ซึ่งกุญแจเนี่ยมันจะได้จากเวลานะครับคือแค่พูดง่ายๆคือเหมือน energy อ่ะเวลามันผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะได้รับกุญแจกลับขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคคราวนี้เขาบอกให้ไปหา item ครับมันก็ไปหา item 3อันเลยเฮ้ยจะว่าไปคนนี้เขาขออะไรอยู่เนี่ยจอนต้องการอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดเราอยากจะได้รับรางวัลนะครับอันนี้นะครับอันนี้คือคล้ายๆเป็นสกุลเงินอย่างหนึ่งของเกมนี้นะเดี๋ยวเราต้องไปหาหนวดปลาหมึกกับมะเขือม่วงมาเพิ่มนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอันนี้เราก็เดินเดินเล่นดูก่อนนะครับหาของเก็บไปครับผม เนี่ยเดินเดินเดิน งานนี้ไงตกปลาครับผม ครบแล้วนะครับ ก็รับรางวัลต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกุญแจหมดอ่ะเราก็อาจจะไปทำอย่างอื่นหรือว่าเราออฟไลน์ไปเลยก็ได้นะครับก็เดี๋ยวรอกุญแจมันกลับขึ้นมาอะไรเงี้ยเราค่อยกลับมาเล่นต่อก็ได้นะครับหรือเราจะไปฟาร์มสู้กับ monster อะไรอย่างงี้นะครับก็ทำได้เช่นเดียวกันครับเอาล่ะ quest ต่อไปของเรานะครับจะเป็นสู้กับตัวนี้ครับเลเวล7อ่ะไม่รู้สู้ได้เปล่านะลองดูนะเข้าไปบวกเลยครับสู้ไม่ได้ก็เดี๋ยวอาจจะกลับไป map ที่แล้วนะครับไปเก็บเลเวลก่อนหรือไม่ก็ไปหาอุปกรณ์นะครับทำให้เราเก่งขึ้นก่อนนะครับโอเคก็เดี๋ยวอันนี้เหมือนเดิมครับส่งทหารแนวหน้าไป3ธนู1ครับผมอ้าวทอร์นาโดมา ดูดครับผมดูด จะไหวปะวะเนี่ยโอ้โหข้างซ้ายผมเละแล้วครับผม ดูดดูดดูดผมว่าไม่ไหวว่ะทหารเราไม่ไหวเลยอาจจะต้องใช้ฟ้าผ่าช่วย ฟ้าผ่าแต่ฟ้าผ่านี่ระยะมันใกล้ไง มา แล้วก็อย่าให้ฮีโร่ของเราตายนะครับฮีโร่เราตายคือจบเลยนะเราจะแพ้ทันทีไม่สนใจว่าเราจะมีทหารเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ โอเคก็ไหวอยู่ครับแต่ว่าหืดขึ้นคอ <laughs> ใช้คำนี้ไหวแต่หืดขึ้นคอนะครับเนี่ยพอเราเริ่มรู้สึกไม่ไหวแล้วนะครับเราลองไปดูร้านค้านะครับด้านล่างเห็นไหมร้านค้า นี่มันก็จะมีแบบว่าใช้เงินในเกมเปิดได้นะครับก็คืออันนี้นะครับเปิดกล่องมาครับมันก็จะสุ่มรางวัลออกมาเราจะได้อะไรเห็นไหมครับบางทีก็ได้ของหายากได้อะไรแบบนี้ด้วยเห็นไหมครับ บางทีก็ได้วัตถุดิบอะไรอย่างนี้นะครับได้เป็นการ์ดเอาไว้อัปเกรดทหารอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเรามีตังก็ลองเปิดดูกันละกันนะเนี่ยผมมีผมก็เปิดต่อจัดไป นี่ได้เกาะมาด้วยนะครับ เปิดรัวๆได้ทรงผมด้วยแล้วบางทีทรงผมเนี่ยมันเป็นแค่ costume ก็มีนะครับอย่างเช่นที่ผมใส่อยู่เป็นหมวกชาวสปาร์ตาใช่ไหมครับนั่นแหละ บางทีเป็น costume นะครับแล้วก็ แพ็คอื่นๆผมไม่มีตังค์เลยฮะคือแพ็คอื่นมันต้องใช้เงินในเกมแล้วก็เงินขอโทษเงิน cash ใช่ไหมครับเงิน cash ก็ได้จากการเติมหรือว่า เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเช่นด้านซ้ายล่างตรงนี้มีคำว่าฟรีอยู่อันนี้คือให้ login กับ Facebook เห็นไหมครับ login กับ Facebook ปั๊บแค่นั้นเองเราได้รับ65 gem ฟรีมาเปิดนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอ login แป๊บนึงครับของฟรีเราต้องเอาไว้ก่อนโอเคครับเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับรับรางวัลกันก่อนนะครับแล้วเราจะไปเปิดกระจัปองกันต่อไปร้านค้าดูซิเปิดแพ็คไหนได้บ้างนะครับ มีกล่องทองคำกล่อง rune กล่องเกียร์เดี๋ยวนะเอาไงดีวะเนี่ยงั้นกล่อง rune ผมว่าไม่ปลอดภัยว่ะอยากจะเปิดกล่องมหากาพย์ก็ขาดไป ขาดไปแค่1 cash อ่ะ จริงๆเราไปเล่นตามเนื้อเรื่องให้เราได้รับรางวัลก่อนค่อยมาเปิดดีกว่านะกรณีอย่างนี้นะครับแต่ว่าผมรีบผมเปิดกล่องเกียร์เลยก็แล้วกันเนี่ยดูมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าจะได้อะไรบ้างจัดไป ได้ epic 1อันแน่นอนนะครับเขาการันตีไว้ครับผม นี่ไง epic รองเท้าครับผมโอเคทีนี้พอเราเปิดกระยาปองเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราเอาของเนี่ย ใส่ที่ตัวละครตรงไหนดูด้านล่างเลยครับผมฮีโร่เห็นไหมครับฮีโร่คือตัวเราเองนะครับมันจะมี2ส่วนในกันคืออันแรกเป็นแก้ไขฮีโร่ซึ่งอันนี้เป็น costume อย่างเดียวนะครับก็อย่างที่บอกเนาะเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆหรือเราเปิดกระยาปองเนี่ยเราจะได้รับพวกหมวกมากขึ้นนะครับมีหมวกแบบว่านี้ด้วยนะ ไม่ใช่หมวกอันนี้เป็นทรงผมซุปเปอร์ไซย่า <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับก็ลองแต่งดูแล้วกันนะตลกดีตลกดีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือด้านล่างเห็นไหมครับก็จะเป็นอาวุธเครื่องสวมใส่ของเราที่จะส่งผลต่อสถานะของตัวละครนะแล้วก็เลือกเลยกันละกันครับนะก็ดูตัวเลขสีเขียวเป็นหลักก็ได้ครับว่ามันมีอันไหนที่ดีบ้างนะครับก็ใส่เข้าไปเลยเห็นไหมครับส่วนอันไหนที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเราก็เอาไปสลายได้นะทำลายเห็นไหมครับเนี่ยทำลายได้นะครับ แล้วก็น่าจะเห็นแล้วนะครับพอเราทำลายมาแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นตัวของผลึกสีม่วงๆมาซึ่งผลึกสีม่วงอันนี้แหละครับไว้ใช้ในการอัปเกรดของต่อไปนั่นเองสมมติผมชอบดาบ เล่มที่ผมติดตั้งอยู่เนี่ยมากเลยนะครับไม่อยากจะเปลี่ยนดาบและอะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไอ้พวกเนี้ยมาอัปเกรดได้เห็นไหมครับใช้ตั้ง100เนี่ย นะจัดไปครับผมเห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะของการอัปเกรดคือจะขึ้นทีละเลเวลเลเวลเลเวลไปนะครับก็นอกจากอาวุธแล้วก็มีเครื่องป้องกันด้วยเมื่อกี้เราก็ใส่ก่อนนะครับใส่ให้เรียบร้อยนะครับเอาที่ดีที่สุดนะครับ บางทีเราดู buff หน่อยก็ดีนะครับเราคลิกเข้าไปดูที่รายละเอียดของอุปกรณ์ได้มันจะมีบอก buff เห็นไหมเช่นอันนี้บวกพลังนะครับ 1,600 นะก็ 1,500 บวกอีก100เป็น 1,600 แต่ความเร็วในการโจมตีกับความเร็วในการเคลื่อนที่จะลดลงนะครับเราลองดูมงกุฎเบาเห็นไหมมงกุฎเบาเนี่ยจะบวกเลือดน้อยแต่ว่าความเร็วในการโจมตีกับความเร็วในการเคลื่อนที่จะเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องชั่งใจเอาไงเราอยากถึกหรือเปล่าถ้าเกิดเราอยากถึกก็ไปใส่หมวกเกราะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากพริ้วเราก็จะใส่พวกอย่างเงี้ยครับเป็นพวกมงกุฎเบาหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับอันนั้นไปชั่งใจกันเอาเองเนาะ นะครับก็ลองดูก่อนแล้วกันก่อนจะทำลายทิ้งดู option ออกมานิดนึงครับไหนดูหมวกซิอ๋อหมวกไปแล้วขอโทษนะครับเอารองเท้าเราได้บูทมหากาพย์มาก็ใส่ไปเลยก็แล้วกันอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราลองสู้ใหม่ดูนะครับก็เอ้ยแต่ว่า quest เขาบอกให้ใช้ PAT นะครับ PAT จะเป็นอีกอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วกันนะสู้ให้ดูนะครับ เลือกก่อนนะครับ มา PAT เดี๋ยวเลือกก่อนนะครับ PAT อยู่ไหนว่า อันนี้เป็น PAT นะครับได้มาฟรีอยู่แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมก็เอาไว้เนี่ยไว้ข้างหลังจะดีเปล่าวะคือผมไม่รู้ไงว่าไว้ข้างหน้าหรือไว้ข้างหลังจะ work กันเอาลองดูกันแล้วกันนะ PAT 2อันไปลองดู PAT ได้ครับผม มันเป็นตัวเคลียร์ เป็นตัวเคลียร์มอน ผมนึกว่ามันจะอยู่กับที่ไม่อยู่กับที่นะ เนี่ย PAT เป็นตัวเคลียร์มอนครับ เพราะนั้น monster เยอะๆแบบเนี้ยก็ work เลย เออ work เลยครับผม PAT นี่หมุนปาบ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  สะใจมากครับผม เห็นป่ะ เรียบร้อย นั่นแหละ3 unit ตายไป <laughs> เดี๋ยวต้องสู้อีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อที่จะทำให้ quest นี้มันผ่านนะครับ แต่ว่าเลเวลผม up ก่อนนะครับ level up ก็ได้รับพลังกับความเสียหายมาเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็ได้เป็นเวทกับตัวละครตัวใหม่มาด้วยนะครับ อะไรอะไรมาอีกเนี่ยโอ้ปลดล็อกเวทมนต์ใหม่คราวนี้คือได้มาเพียบเลยนะครับ เราสามารถจัดได้ด้านนอกนะครับ ดูตรง side click เห็นไหมครับ ข้างๆฮีโร่เนี่ยเห็นไหมครับตอนนี้เราก็จะมีฮีโร่หลายตัวแล้วเห็นไหมครับ นะมันก็จะแบ่งเป็นประเภทประเภทประเภทไว้นะครับ ก็ลองดูตามสถานการณ์แล้วกันนะครับ อย่างไททันเนี่ยแน่นอนเป็นตัวถึกและบึกบึนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมไปเปิดกายปองมาเนี่ย ผมก็ได้รับเป็นการ์ดด้วย แล้วเอาการ์ดพวกนี้ไปอัปเกรดได้นะครับ เนี่ยมันจะมีบอกอยู่เห็นไหมว่าเราใช้แต้มเท่าไหร่ เพราะนั้นชั่งใจดูนะก่อนจะอัปเกรดว่าตัวนี้เราใช้บ่อยเปล่า ไม่ใช่ว่าอะไรจะไปอัปเกรดอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้ใช้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเสียดายได้นะครับ ส่วนใน PAT อันนี้โอเคเลยนะครับ โอเคเลยก็คือไว้ตีหลายตัวนะครับ เหมาะกับการทำ quest เมื่อกี้มาก นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งครับผม จัดมาครับ คราวนี้ PAT จริง ๆ PAT เนี่ยควรจะไว้ขอบขอบถูกปะ นะไว้ขอบขอบ PAT หมดเลยปะล่ะ <laughs> แทงตัวหนึ่ง Archer สักตัวหนึ่งแล้วกันต้องระวังพลังไอ้นี่ด้วยนะ มันจะเป็นเหมือนค่า cost อะถ้าเกิดเราเอาแต่ตัวดีๆลงไปเลยค่า cost มันเกินก็ไม่ได้นะครับ โอเคเนี่ยค่า cost พอดีได้อยู่นะครับ จัดไป มาอันนี้มีแทงหนึ่งแล้วก็ PAT นะครับ PAT ตบหน้าสั่นหมดอะ ตบหน้าสั่นหมด เอ้ยแต่ว่าด้านขวานี่เอ้ยขอโทษด้านซ้ายนี่หายไปเร็วเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรฟ้าผ่าตั้ม โอ้โหโกลง golem อะไรร่วงหมดเลยครับ โดนลุม เพราะฉะนั้นจริงๆควรจะใช้ PAT นะครับ ในด่านแบบนี้นะครับศัตรูแบบไม่ค่อยเก่งมากแต่มาจำนวนเยอะอะไรเงี้ย ส่ง golem ไปแพ้ทางซะอย่างนั้นนะครับไม่เป็นไรครับผม โอเคเขาผ่านภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรับของรางวัลกันก่อนนะ นี่ เข้าใจลักษณะการเล่นอย่างมันจะค่อนข้างอินดี้ก็คือมันก็เล่นไปเรื่อยๆแบบเนี้ยครับ ก็ค่อนข้างแปลกแหวกแนวไม่ซ้ำไม่จำเจกับใครใช่ไหมครับ เกมนี้ไม่ได้ขายกราฟิกนะครับ แต่ขายความอินดี้นะครับอะไรอย่างนี้นะครับ กราฟิกก็น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วอย่างอื่นมีอะไรอีกบ้างนะครับ คือหลักๆก็อย่างที่เห็นนั่นแหละเราก็เล่นไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีไอ้นี่ด้วยนะ World Boss เห็นไหมครับ ซึ่งใครเจ๋งก็ไปลองสู้ดูได้ผมเคยเจอด้วยมังกรตัวนี้ตัวเบ้อเริ่มเลย แต่ว่าเรากดเดินหามันไม่ได้ครับ แต่ตัวใหญ่จริงๆตัวใหญ่จริงผมเคยเจอแล้วนะครับตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็ด้านขวามีกล่อง PVP ด้วยนะครับ เห็นไหมคือเราสามารถไป PVP กับชาวบ้านเขาได้ด้วยนะครับแล้ว PVP ยังไงก็อย่างที่บอกแตะปุ๊บแล้วก็คลิกรูปดาบเข้าไป PVP ได้เลยนะครับ อะไรแบบนั้นเป็นต้นนะครับ ส่วนกระเป๋าก็ไม่มีอะไรมากลองเข้ามาเช็คดูมันจะเป็นพวกวัตถุดิบที่เราเก็บ มาจากตามฉากต่างๆนั่นแหละครับแล้วก็อย่าลืมนะที่มี NPC อยู่ตามเมืองอย่างเงี้ยเราแลกของก็ได้นะครับ แลกของมาจะได้ก็เป็นของฟรีอ่ะนะเก็บของตามฉากมาก็ไปแลกมานะครับโอเคนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีพวกภารกิจด้วยนะครับซึ่งอันนี้ยังไม่มานะครับเร็วๆนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมอื่นๆนะเช่นระบบเพื่อนเผื่อเราไม่เจอเพื่อนในหน้าจอไง เราอยากจะ add เพื่อนจากระยะไกลก็ตรงนี้เราทำได้นะครับด้านขวาเลยเห็นไหมเชิญเพื่อนแล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปแค่นั้นเองครับผมเดี๋ยวพอมีใครขอมาเป็นเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยเราก็กดติ๊กถูกแค่นี้เองก็จะเป็นเพื่อนกับเราเรียบร้อยแล้วนะเราก็สามารถติ๊กเข้าไปได้เห็นไหมครับแต่ว่ามันไม่มีการชวนมาตั้งตรงตั้งตี้อะไรเงี้ยไม่มีนะเพราะว่าเกมนี้มันตัดฉากเข้าไปสู้ไงเพราะนั้นการมีเพื่อนเนี่ยในตอนนี้ก็อาจจะแบบเอาไว้แบบนะเป็นเพื่อนกันแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ วันดีคืนดีก็นัดมา PVP ตีกันอะไรอย่างงี้ทำได้นะครับทำได้นะครับส่วนอื่นๆนอกจากระบบเพื่อนที่สำคัญสำคัญก็คือจะเป็นระบบ clan นั่นเองหรือระบบกิลด์แนะนำก็หากิลอยู่ก็แล้วกันเนาะ นะครับจะได้แบบพูดคุยแชทกันได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการเชื่อมต่อ Facebook เชื่อมต่อ Google Play อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือตั้งค่าซึ่งใครที่โหลดมาแล้วไม่ใช่ภาษาไทยก็มาปรับตรงนี้นะครับก็มีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เพราะนั้นก็โดยรวมแล้ว ถือว่าน่าสนใจใช้คำนี้กันถือว่าน่าสนใจนะครับค่อนข้างอินดี้นะครับใครหลายๆคนอาจจะเบื่อแบบ MMO Auto ไม่บรรยะบรรยังเลยอะไรเงี้ยก็มาลองเล่นเกมนี้ดูก็ได้นะครับน่ารักน่ารักไม่กินกราฟิกไม่กินทรัพยากรด้วยนะครับแถมมีภาษาไทยอีกต่างหากนะครับก็ลองดูครับเป็น MMO อีกทางเรื่องหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะ